ละครสั้น FC เรื่องเพื่อนขี้อวด vs เพื่อนขี้โกหก เรื่องนี้เกิดขึ้นจากสองสาว ทั้งสองคนเป็นเพื่อนห้องเดียวกัน แต่ชอบทับถมกันเป็นประจำ กีวี เด็กสาวที่ชอบขี้โกหกอันดับหนึ่งของห้อง เธอโกหกได้แม้กระทั่งเรื่องเล็ก ไปถึงเรื่องใหญ่ เธอสามารถมโนได้ทุกเรื่อง จนเป็นนิสัยส่วนตัวของเธอแล้วทำให้เธอมีเพื่อนน้อยมาก เพราะนิสัยโกหกของเธอ แต่บางเรื่องเพื่อนก็จับได้ บางเรื่องเพื่อนก็ยังจับไม่ได้ ในหัวของกีวีนั้นมีแต่เรื่องโกหก ซึ่งมีเรื่องจริงน้อยมากๆ เมื่อเธอเดินทางมาถึงโรงเรียน เธอได้เจอกับเพื่อนที่ขี้อวด ขี้อวดสุดๆ อวดได้ทุกเรื่อง สวัสดีจ้า น้ำใส มาโรงเรียนแต่เช้าเป็นเหมือนกันเหรอหืมของอย่างนี้มันก็นิดนึงอะนะ ที่จะต้องมาเช้า เพราะวันนี้เป็นวันเกิดของฉัน เมื่อคืน ฉันก็เลยไปซื้อของมาแจกเพื่อนๆ เนื่องในวันเกิดครบ 18 ปีของฉัน อุ๊ยกลัวลืมแน่ แต่ก็ลืมนั่นแหละ ฉันลืมซื้อเผื่อเธอน่ะ เฮ้ย ทำยังไงดีล่ะ แย่จังเลยเนาะ อย่างนั้นหรอกเหรอ ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ ดูกระเป๋าแล้ว ก็น่าจะของสำเพ็ง โหลโหล <laughs> ฉันไม่เอาก็ได้จ้า ใครว่าของโหลซะ เธอดูหน่อยสิ ใบละตั้งหลายพัน มันจะปลอมได้ยังไง ดู ก็อย่างว่าละนะ คนไม่เคยใช้ของจริงอย่างเธอ ก็ว่าปลอมไปหมด อวดจบหรือยัง ถ้าอวดจบแล้วฉันจะได้ไปเรียน เฮ้ย เหม็นคนขี้อวด อวดได้อวดดี อวดทุกอย่าง มีอะไรที่เธอไม่อวดมั้งไหมฮะ ถามจริง ฝากไว้ก่อนเถอะ อย่าให้ฉันมีบ้างนะ ฉันจะอวด3 วัน 7 วัน 8 วันเลย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ทุกคนมีหมดเลยเหรอ เธอนี่มันก็จริงๆเลยนะ เป็นไงล่ะ ตะลึงไปเลยใช่ไหม <laughs> ทุกคนมีหมดเลย ยกเว้นเธอ เฮ้ย ผู้ชายฉันก็ยังแจก คือแบบว่าบ้านรวยอะนะ ช่วยไม่ได้ เฮ้ย ของโหลแบบเนี้ย ฉันไม่อยากได้หรอก ดูสิ ถือไป อายคนคือแย่เลยอะโหลมาก
จะว่าไป
ยายกีวีก็พูดถูกนะ ใช้เหมือนกันทั้งห้อง มันจะโหลเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เหมือนของตลาดนัดเลย ฮะ แพรวา เธอว่ายังไง ฉันว่ามันก็ดูดีออกนะ ดูเป็นแก๊ง เป็นก้อน เป็นกลุ่ม น่ารักจะตาย ใช้ของเหมือนกัน เก๋ เธอนั่นแหละคิดมาก เห็นคนอื่นเขามี ตัวเองไม่มี ก็เลยปั่นหัวไง เธอนี่ก็ไปเชื่อคนอื่นเขาได้ง่ายๆนะยายนั่นน่ะ มันจอมปั่น ว่าแต่เธอเถอะน้ำใส วันเกิดอะจะไปเลี้ยงอะไร ร้านอะไรล่ะ ฉันอยากกินชาบูชีสไปได้ไหมล่ะหืม ของอย่างนี้มันได้อยู่แล้ว บ้านฉันรวยมาก อยากจะกินอะไร เลือกเลย เดี๋ยวเย็นนี้เราไปกัน ชาบูชีส <laughs> อย่าให้ฉันรวยบ้างก็แล้วกัน ฉันจะเลี้ยงทั้งโรงเรียนเลย ไม่ใช่แค่เพื่อนในห้องหรอก ตอนนี้ฉันยังจนอยู่ ว่าแต่ ฉันจะไปเอากระเป๋าสวยๆแบบนั้นมาจากไหนนะ ใบละตั้งหลายพันเชียวเหรอ เฮ้ย บ้านของกีวีนั้นไม่ได้รวยมากนัก แต่เธอก็โกหกคนอื่นเสมอว่าบ้านเธอรวย หลังเลิกเรียน เธอทำงานพิเศษหลายที่เพื่อจะส่งตัวเองเรียน แต่ไม่ได้ให้เพื่อนรู้ ว่าตัวเองนั้นจน เพราะเธอนั้นอายเพื่อน เธอจึงชอบเป็นเด็กขี้โกหก โกหกไปเรื่อยๆ เอายังไงดี เฮ้ย อะไรนะร้านขายกระเป๋าเหรอ เพิ่งจะเคยเห็น เสร็จฉัน พี่คะ กระเป๋าเหลือ2 ใบเหรอคะ เฮ้ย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  กระเป๋าเหมือนยายน้ำเน่าเลยนี่นา แต่คนละสี สวยมาก น้องสนใจใบสีเหลืองเหรอจ๊ะ นี่รุ่นใหม่ล่าสุด เพิ่งออกจากช็อปเมื่อวานเลยนะ แต่ของพี่อะก๊อปเกรด A บวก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 โคตรบวกเลยจ้า ปั๊มทุกจุดแน่น ดูสิจ๊ะอะไหล่ทองชั้นดีเลยนะ ถ้าชอบพี่ลดให้ เหลือ150 บาท สนใจไหมล่ะ จริงเหรอพี่ ปั๊มเหมือนทุกจุดเลยเหรอ น่าสนใจ พี่ขายเท่าไหร่นะ 150 ถูกที่สุดใน3โลกแล้ว รีบๆซื้อไปเถอะ ไม่อย่างนั้นมีคนเอาพี่ไม่รู้ด้วยนะ หนูมีแค่100 เดียว พี่ให้หนู100 เดียวได้ไหมอะนะพี่คนสวย นะจ๊ะ นะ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  โอเคโอเค เห็นแกเด็กนั้นเนี่ย100ก็100หาไม่ได้แล้วนะ รู้หรือเปล่า ขอบคุณมากเลยค่ะ พี่คนสวยใจดีมาก วันหลัง ฉันจะมาอุดหนุนพี่อีกนะจ๊ะ น่ารักจังเลยอ่ะ สีเหลืองด้วย ฮ่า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  พรุ่งนี้ฉันจะเอาไปอวดเยน้ำเน่า ดูสิน่าจะหงายเงิบหรือเปล่า คนอื่นก็สีชมพูทั้งห้อง ฉันสีฟ้าดูโดดเด่นและสวยงามมาก <laughs> โอ้ยสวยสะใจอยากจะเห็นหน้านักจริงๆเลย เฮ้ย วันนี้ไม่ได้ทำงานพิเศษ พรุ่งนี้ค่อยไปแล้วกัน ดูสิ เงิน100จะกินทั้งอาทิตย์ซะหน่อย หมดและ เฮ้ยไปดูสิ วันนี้จะทำอะไรกินดีอะ ต้มมาม่าก็แล้วกัน เฮ้ยเดือดเร็วๆหน่อยสิ คนหิว อาหารของฉันก็คือมาม่า มาม่า แล้วก็มาม่า อย่าให้ฉันรวยบ้างก็แล้วกัน ฉันอยากจะกินหมูหัน แซลมอน ปลาหมึกยักษ์ โอ้โห ของแซ่บๆทั้งนั้นเลย ไม่รู้สิว่ารสชาติมันเป็นยังไง กินแต่มาม่ากับไข่ จนน่าจะเป็นเส้น อยู่แล้วเนี่ย เฮ้ยนอนดีกว่า ก่อนนอนเราจะต้องคิดเรื่องโกหกของวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะโกหกเรื่องอะไรดีนะ ปีหนึ่งฉันโกหก365 วันแล้วนะ มันจะมีเรื่องอะไรให้ฉันโกหกได้อีกนะเนี่ย จริงสิ เรื่องกระเป๋าไง <laughs> ของแท้ แท้ แท้ แท้มากๆ ฉันต้องเอาไปอวดบ้างแหละ ยายน้ำเน่าจะได้รู้ว่าฉันนั้นก็มีเหมือนกัน ว่าไงจ๊ะ สามสาวดาวเต้น อุ๊ย กระเป๋า โหลจัง ซื้อจากสำเพ็งหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย ดูของฉัน สีเหลืองใหม่สด รู้จักปะจ๊ะ Limited Edition อะตลกมากหรือเปล่า ไม่มีหรอกสีเหลือง ฉันถามพนักงานขายแล้ว ของเธอคงจะซื้อจากตลาดนัดชิท่า ไว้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  <laughs> ตลาดนัดบ้านเธอน่ะสิ ก็เขาบอกอยู่ว่าเพิ่งจะออกมาเมื่อวาน โอ้โห แค่วันเดียวก็ตกรุ่นแล้วเหรอเนี่ย น่าสงสารจังเลยนะ รุ่นเนี้ยเกือบหมื่นเชียวนะ แพงกว่าอีก ก็อย่างว่าละนะ คนมีตังค์ช่วยไม่ได้
น้ำใส ดูยายก้อนขี้สิ มันทับถมเธอ ของมันก็แพงกว่าของเธอด้วยนั่นเนี่ย
เธอสองคนก็รู้นี่ ว่ายายกีวี่มันโกหก เธอก็ยังจะเชื่อมันอีกเหรอฮะ มันจะมีปัญญาซื้อได้ยังไง
เออ ก็จริงของเธอนะ สงสัย ขี้โกหกเหมือนเดิม